สวัสดีครับพี่น้อง ครูโน๊ต ลูกอีสานนะครับมื้อนี้
ปลาหมึกปลาหมิกบ่เอาแม่นบ่
บ่ต้องเอามาตอนนี้มาซื้อหนังนะครับ มาตลาดนาด้วงนะครับพี่น้อง เบิ่งนี่หนัง ขายจั่งใดวะแม่
โล200
โลละ200อันนี้เป็นหนังหนังบ่ทันแห้งเที่ยนะครับ
เอาโลหนึ่ง
เป็นหนังเปียกอยู่
เท่าใดน่ะ
แต่ว่าตัวนี้น่ะสิเป็น
มันคือเป๊ะแท้
ตัวนี้ก็เป็นหนังแม่นบ่ครับ
หนังอันเอาแล้วต้ม
อ๋อ
3ขีด 50โล180
นี่เป็นหนัง
บาท
โลละ180อันนี้กบนะครับ
คือสิแกงใส่ผักขี้เหล็กมันจั่งแซ่บ
จ้ะ อันนั้น50จ้ะ
โอ้สามตัว50แม่ ป่นกบเนาะแซ่บๆกบสามตัว50ครับพี่น้อง
จ้าหนังหนา
นี่เป็นขนมมัน ขนมอิหยังน่ะถังเงินถังทองว่าซั่นว่า20 บาทกล่องละ20 บาทนะครับ มาตลาดมื้อนี้
อันนี้ อั่นไปใส่แกง
ย่างแต่โดนแล้วเดะพี่น้องเพิ่งได้ถ่ายคลิปพ้อ อันนี้ก็ได้ ลูกชิ้นนะครับ ได้
อิหยังมันนี่
ขาจักจอกมัน
ข้าวหลาม
น้ำแก้มน้ำข้อน้ำข้างแม่น
ได้วุ้น
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
เบิด จ้ะบ่เสียดอกใส่ได้โดนอยู่
เอา 3 ขีดเอาเลือกให้แหน่ไว้แต่ใส่แกงขี้เหล็ก
อันนี้จะเป็นปากมัน
อืม
เอานี่บ่เออ
เอาสิ้นนี่บ่
เออ
เอาไว้ไปใส่แกง แกงผักขี้เหล็กก็ได้นะ
จักบาท
คือบ่เอา100โลดได้6ขีด
อืมเอาส่ำนั้นล่ะ เฮ้อมัน
อันนี้ได้ 4 ขีด
โอ้เออเอาใส่ซั้น <chuckles> ข้อยก็ลืมเอามันสิบ่เกินติ
ฝั่งนี้สิเป็นหัวหมูนะครับ ฝั่งนี้เป็นหัวหมู หัวหมูต้มน้ำจิ้มนะครับรสเด็ด
เอาไปก้อยก็ได้นี่
เออในโน้ตซื้อไปยำบ่แม่นบ่แบบนี้
ซอยข้าวคั่วหัวหอมใส่ซิ
อืม
ใส่ก้อย
เออ
เนี่ยหัวหมู แม่นหัวหมูบ่
กินบ้านจั่งแซ่บแม่นแม่น
โลเท่าใดวะ ขายจั่งใดวะ อันนี้เพิ่นให้ชิมบ่
บ่แหล้ว น้ำจิ้ม
เอาชิมฟรีเพิ่นว่า ไปหอยแครงพี่น้องหอยแครงน้อยน้อยเนาะ ป๊าดไส้กรอกพี่น้องเบิ่งตั้งแต่สมัย ตอนอายุ10กว่าปียังมีขายอยู่ คือเก่าบ่เคยขาด อื้อฮือ ไก่ย่าง
โอ้ยมันเบิดแล้ว
ปลาร้าปลาร้าต้มนะครับปลาร้าต้ม
ไก่เล่น
ไหน ไก่อันใด
เล่นนี่
ไก่อบไหมคะ
เล่นเนี่ย
ป๊าดเบิ่งไก่
อันนั้นฟองละ50 บาทค่ะ อันนี้ชิ้นละ85จ้า
ป๊าดพี่น้อง
เอาอันใด
โอ้ คือกินเล่นปานคนรวยแท้วะ
เอานี่บ่ เอานี่ก็ได้นี่
นี่มันแซ่บบ่แม่
สับบ่ค่ะ
เออ ครับ
เอาชิ้นไหนครับ
อันไหนแม่เลือก
เอานี่จั่งบ่ไหม้แรง
85แม่นค่ะพี่
85 บาทนะครับพี่น้องชิ้นนี้ ฝากได้3เปียง
เปียงหนึ่ง
85 บาทนะครับ อันนี้45 20 บาท 50 บาทแล้วแต่
ขอบคุณค่ะ เอาชิ้นไหนคะ
พวกผักพวกพืชฮะ ไหนพ่ออยู่ไส ป๊าด เนื้อสดๆพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นหมู่โนนี่เห็นแล้ว น้ำลายแตกพู้นเดะนี่ เป็นเนื้อ เนื้อวัวแม่นบ่
อันนี้เนี่ยเนื้อวัว
โอ้เป็นล่ามเฮ็ดไว้ก็มี
อืม
ฝั่งนี้เป็นเนื้อหมูเนาะ
เบิดแล้ว
นี่แหมแม่เพิ่นขายจั่งใดวะอู้แม่เพิ่นไข่
ตัวจักบาท
มีตัว50ค่ะ ตัว80ค่ะ
อันมันมีไข่คือกันเบิดบ่
อ๋อ
ค่ะ มีค่ะ
อันพวกนี้เหรอครับ3 ตัว
อันนี้ตัว35 3ตัว100อันนี้3ตัว50คู่ 50
เอา อันนี้แหน่สองตัวเอาตัวไข่ๆเด้อ
ค่ะ
บ่ได้กินกินมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะมันสิอันนั้นอยู่บ่
แม่นบ่ล่ะไข่บ่ล่ะ
จ้า
รึแม่
ฮะ
มันสิแซ่บบ่ล่ะ กินมื้ออื่นเช้าพู้น
อุ่นอีกแล้ว
หยังค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาทุบหัวแหม มันบ่เป็นหยังค่ะ ไปนี่ใส่ตู้เย็นแล้วก็มื้ออื่นเช้ามาอุ่น
ฮะ อิหยัง
บ่
สดคือเก่าค่ะ
บ่ คิดมา บ่มันหนาว
ปลาแม่ไข่ค่ะ
พู้นน่ะครับ
จักบาทนี่
อันนี้100ค่ะ
โอ้ยเนาะ
อัน
ตอนตอน
โลละ 130
เราสิเอาไป
กินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บ
ค้างไว้ถ้าขาถ้าปิ้งเอาบ่
อยากซื้อแต่ไข่มันเนาะ <chuckles>
มันสิตายบ่วะ
พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่
บ่ค่ะ ใส่น้ำหลายๆ
ถ้าปิ้งมื้ออื่นเช้าแหม ยังสิแซ่บเนาะ เอาโลหนึ่ง
บ่ปิ้งเอาอยู่บ่
ตัวใหญ่บ่ค่ะ
130 เออเอาตัวไข่ๆเด้ ค้างไว้ถ้าปิ้งกินสดๆมื้ออื่นเช้า
ปลาเข็งพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอาตัวไข่ให้แหน่เด้อ เอาแต่
โลเท่าใดก่อแม่
ปิ้ง 130
โลละ 130
อันนี้ 150 บาท
อันนี้150บ่เป็นโลน่าสิให้ขายต่อเออเอาเป็นโลหนึ่งโลดเนาะแทนที่สิเอาโล
ฮะ อ้าวมันก็โลกว่าเดะนั่น
โลกลัวแหมมันตัดเครื่องหมดเลย
บ่ <chuckles>
โลกว่า
150จ้ะ
ขายจั่งใดจ้ะตัวเท่าใด
อันนี้จะเป็นตัว50ค่ะ อันนี้ตัว80
ตัวน้อย
คู่50ค่ะ
นั่นดิแม่ก็ซื้อตัวปิ้งอยู่ไป
ไป
นี่คู่50อันนี้
เนื้ออีกแล้วพี่น้องเนื้ออีกแล้วเป็นเนื้ออีกแล้ว ไป
ซื้อนี่ก่อน
เอาไปกับยายไปกับยายไปกับลุงตองก็ได้ไป
อันนี้สิเป็นพวกปลาแดดเดียวแม่นบ่แม่
เออ
คือบ่ได้ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
ตัวละ60 บาท
คู่ละ 50ค่ะ คู่หน้าหลังนะคะ อันซุมนี่เนี่ย
ผักกะเดาพี่น้อง แซ่บคักบ่
อันซุมนี่ 50บ่ นี่ค่ะ คู่ 50 เออ เอา 100 นึง เอา 100 นะคะ
โอ้ ปลาน้อยๆก็มี
น่าจะ 20 ได้จ้า จะทอดไปวัด อยากบ่
บ่มีแนวสิกินเลย จักสิเอาไปกินกับอิหยัง ผักกะเดาก็ได้
ลาบเนื้อ ลาบเนื้อ
พ่อสิลาบอยู่บ่ว่าซั้น
บ่แล้ว มื้อนี้มื้อแลงนี่มันมีแต่ลาบหมูแล้วเอามา
นั่นแหล้ว บ่ เกือบแล้วเนาะบ่ได้กิน พี่น้องหมูอีกแล้วหมูอีกแล้ว เบิ่งบรรยากาศ ตลาดบักใหญ่เลยนะครับ
เอาไหมล่ะลูก เอาไหม
พาแม่กันได้เห็นพูดรถทุกคนเนาะพ่อย่างไปก่อน
รถอยู่ไส
พาแม่กันเย็นพาแม่กัน
โอ๊ยมันแพง แพงโพดมันอยู่ภูเรือน่ะมันมีหม้องไปซื้ออยู่ มันแพง สายไหมโรตีสายไหมโรตีสายไหม ตาแซ่บแท้วะ กลับแล้วครับกำลังกลับเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตลาดบางคนเพิ่นก็เก็บแล้วนะครับตอนนี้
พริกก็งามๆลืมซื้อ
นี่ขายพริกขายหญ้าขายผักไปธรรมดา ลูกชิ้น แม่แบกอีกแล้วพี่น้อง ดูนะครับ บรรยากาศ รอบๆ โอเค นะครับเนาะพี่น้องจั่งคุยกันนะครับไปรถแล้ว กลับรถแล้วนะครับรถหลายพี่น้องเดี๋ยว ทีเดียวบ่เห็นรถพาแต่ย่าง
เอา
มาไก่คักแน่มาหากินปีใหม่
อ้าวมาหากินทางไหน
ปีใหม่อยู่ไสล่ะยายอยู่ไสล่ะ
จนว่ามืดว่าค่ำแล้วพี่น้องมาตั้งแต่บ่ทันมืด
พี่น้องอยู่ทางนั้น
เบิ่งสไลเดอร์สไลเดอร์ครับสไลเดอร์พู้นน่ะเห็นบ่โอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะจั่งคุยกันนะครับตอนนี้กลับรถแล้วนะครับรถหลายเดี๋ยวสิได้ข้ามทางบ่ได้เดี๋ยวสิได้ไปคุยกับลูกอีสานเด้อพี่น้องจั่งคุยกันนะครับสวัสดีครับ